เรากลับใจดีกว่า โอ้ยเนินสูงเหมือนกันนั้นเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยมา มันไม่ใช่เออในใน ยูทูบ มันเหมือนเตี้ยนะพอขึ้นมามันก็สูงว่ะ แบบทำให้เราเหวออะ
จะลุยหรือกลับใจก็ยังไม่รู้เลยนะครับ ตอนนี้เรากำลังเริ่มขึ้นเขากระโจมแล้วนะครับ
อันนี้จะสูงกว่าเดิมป่ะวะเนี่ย
คิดได้ไงรถสปอร์ตมาขึ้นเขา เดี๋ยวดูว่าจะเราจะขึ้นได้ไหม
นี่ก็เร่งแล้วทางมันขึ้นเนินไง มันขึ้นตลอดอ่ะ มันมีจุดพัก อุ้ยสวยว่ะ เออสวยว่ะ นี่ทางกำลังขึ้นเขากระโจมนะขึ้นมาขึ้นเหนื่อยมาก <laughs> เดี๋ยวตอนนี้ยังยังคิดยังธรรมดาอยู่นะเดี๋ยวเจอแบบไม่ธรรมดา เจอแบบหินนะ เอาก่อนแล้ว เอาละทางนี้เป็นทางลูกรังแล้วนะไม่ใช่หินแล้วนะทางปูนแล้วนะ เออ เฮ้ยจะขึ้นยังไงวะเนี่ย มีขึ้นได้ป่าวะ <laughs> กูใจเริ่มส่อแล้วเนี่ย ไปลายถนนเว้ยเออตามลายมันนี่เจอแล้ว โอ้โห มันไม่หินแล้วเนี่ย เดี๋ยวก่อน ไปทางมันก็จบแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวก่อน โอ้โห ลงลงลง เออ
หันหลังไปรู้สึกมันจะสูงๆนะครับ
เร็วเร็ว ถ้าลงแล้วต้องบิดขึ้นมารอไม่ได้นะต้องบิดไปรอข้างบนอ่ะรอหน่อย แล้วเดินขึ้นมาหน่อย รถมันจะไหลไง
มันเป็นทางขึ้นสูงมากนะแต่ไปเจอทางทางทรายมันมันมันจะลื่นมากเลยนะครับ
เอารถสปอร์ตมาขึ้นเขาคิดได้ยังไงวะเนี่ย คิดผิดคิดถูกวะ เออ กลับใจดีไหม ไปละไม่กลับละ โอ้มีจุดกลับใจด้วย เหนื่อยเมื่อกี้ขึ้นนิดเดียวพักก่อน มาถ่ายวิดีโอตรงนี้หน่อย อ่า ลง จะถ่ายรูป อ่าถึงจุดกลับใจแล้วถ่ายรูปหน่อย
นี่รุ่นนี้ลุยดีมากรุ่นเนี้ย เขาไว้ลุยดีดูล้อดิ ล้อหนาม
ล้อเรามันล้อเรียบ
ดูดูล้อเราดิรถสปอร์ตขึ้นยังไงวะหนักก็หนัก คิดผิดปะวะ เอา เอ็ม น่าจะเอา เอ็ม มานะ
ให้เอาคันเล็กมาเธอได้เอามา
เอ็ม เอส เอ็กซ์
มันเล็กไงขับง่าย
ไปต่อกลับไม่ได้แล้วครับ
ไปค่อยๆไปค่อยๆไป เหนื่อยเลยว่ะกู
แล้วทางที่ขึ้นมามันก็สูงด้วยนะครับเนี่ยมันเวลาเหนื่อยเหนื่อยพยุงรถขึ้นเขานะมันเหนื่อยมากเลยฮะเพราะว่ารถมันก็หนักนะทางก็สูง
สาดได้หน่อยดิ
ถ้าเป็นรถเล็กผมว่าขึ้นสบายกว่านะฮะเพราะว่ารถใหญ่มันเวลาบิดมันฟรีฟรีไงเพราะว่าทางมันเป็นทางทางฝุ่นด้วยนะ มันเป็นมันฟรีมากแล้วยิ่งบิดยิ่งฟรีล้อยิ่งยิ่งฟรีนะฮะ มันไม่ไปเลยนะฮะเนี่ยแล้วมันเป็นเนินสูงนะฮะ ไบกี้ดันใหญ่เลยไบกี้ตัวเล็กนะฮะดันดันใหญ่แล้วกว่าจะขึ้น
พักก่อนเหนื่อย
ทางมันเป็นเนินสูงนะครับมันไม่ได้ขี่ตรงแบบเรียบๆนะฮะมันเนินขึ้นสูงมากเลย แล้วทางเป็นฝุ่นมันจะลื่นอย่างเดียวล้อมันจะลื่นลงเขาอย่างเดียวเลยนะครับ
เข้าซ้ายเข้าซ้ายได้ เข้าซ้ายเข้าซ้ายเอา โอ้ ตายแล้ว คิดผิดคิดถูกวะเนี่ย
สูงมากเลยนะครับทางมันสูงนะมันขึ้นสูงนะฮะมันก็เลยทำให้รถไม่มีแรงวิ่งฮะมันเลยตกนะต้องเข้าเกียร์หนึ่งตลอดนะฮะ
ฮะ
กลับใจตอนนี้จะทันไหมเนี่ยขึ้นมาสูงแล้ว ถ้าเป็นรถเล็กนี่ไปเร็วนะพวกเอ็มพวกเวฟนะแป๊บเดียวขึ้นเลยนะแต่นี่รถมันหนักไงมันขึ้นทางเนินด้วยยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ <laughs> ยิ่งเบิ้ลล้อยิ่งฟรีเพราะทางฝุ่นทั้งนั้นเลยนะถ้าแต่ก่อนนะไม่ฝุ่นมันขึ้นง่ายนะมันมันฝุ่นเยอะมันทำให้ล้อฟรีมากเลย ยิ่งมองมันก็ยิ่งสูงว่ะ โอ้สูงกว่าเดิมอีกนู่น มาเป็นภาระเขาจริงๆ <laughs>
ยังติดอ่ะ คุณต้นไปไม่ได้หรอก ขอบคุณค่ะ
ถึงแล้วศาลเจ้าพ่อเขาคอดนะฮะ ได้พี่เขาเข็นขึ้นมาด้วยอะ รถผมขึ้นยากมากเลย ไม่น่าเชื่อว่าจะเอา
แต่รถ
R15 ขึ้นเขากระโจม <laughs> นี่ยังไม่ถึงครึ่งทาง
นี่มันจะลื่นนะตอนลงอ่ะ
ไม่ใช่ว่าง่ายๆเลยนะโหดจริง
พักก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยเดินต่อ
คิดผิดว่ารถสปอร์ตขึ้นมาเขาแล้วเขารถวิบากกัน <laughs> เราเรา ฮะ
ยางเธอก็ไม่ผ่านแล้ว นี่ต้องยางแบบนี้
แล้วลงลงยังไงวะเนี่ย
ลื่นด้วยนะ
ยังยังยัง
คุ้มกว่าใช่ไหม
ล้มรถเขานี่ตายแล้ว สูงมากเลยหินด้วยนะ
สูงดิต้องหาคนดันอ่ะ
เราเอารถมาผิดคันเอาสปอร์ตมามันขึ้นไม่ได้หรอกสงสัย
บอกแล้ว
อย่างเงี้ยขึ้นได้แน่นอนเนี่ย
ได้
ล้อก็ดูล้อก็ดูเบา
ล้อผ่านของเราล้อไม่ผ่านจ้ะ
เหมือนจักรยาน แล้วเราเอาสปอร์ตมาโหต่างกันเลย <laughs> การขึ้น <laughs> ล้อก็ไม่เหมือนแล้ว ดูล้อเขาดิล้อหนามเราล้อดิ
ไม่หกกิโล ก็น่าจะประมาณอีกสามสี่แหละเพราะเราขึ้นมาก็น่าจะสามกิโลแล้วเนาะ น่าประมาณอีกสามกิโลอ่ะไหวเปล่า
จะขึ้นยังไงเราเดินไปดิวิ่งไปดิวิ่งไปดิไป
วิ่งเดินได้
น่าจะขึ้นรถกระบะพี่เขาไปตอนแรกแล้วก็หาอาศัยเขากลับเนี่ยเออ
เออ ไม่พี่เขาไม่กลับเขาค้างคืน
ก็เราหาคันอื่นกลับลงมาก่อน
พี่ยี่ห้าเลยนะ ค่อยๆลงโน่ <laughs> พูดไปด้วยก่อน
สงสัยขึ้นไม่สุดแล้วนะ สงสัยรอบหน้ามาใหม่แล้วรอบหน้าเอาเอ็มมาครับเพราะว่ารอบนี้เราเอารถสปอร์ตมามันขึ้นไม่ได้นะ ขึ้นแล้วมันจะล้นหล่นนะมันสูงนะเห็นอย่างเงี้ยไม่ใช่ไม่สูงนะ ต้องมาดูตัวจริงถึงจะรู้ มาได้แค่ <laughs> เรามาได้แค่ครึ่งครึ่งชั้นเองเจ้าพ่อเขาเขาคอด เส้นทางมันไม่เหมาะกับรถสปอร์ตอย่างผมจริงๆนะครับ คือว่าเหมาะกับรถวิบากมากกว่านะฮะเพราะรถสปอร์ตอย่างผมขึ้นไม่ได้ทางลูกรังฮะและอย่าง มันสูงฮะมีแต่หิน
ดูเขาขึ้นดีกว่า เนี่ยรถพี่ยังจอดตรงนี้ยังไม่ขึ้นเลยนะ โอ้เนี่ยตรงเนี้ยสูงมากเลย จริงๆนะเห็นอย่างเงี้ยแม่งมองไปข้างล่างนะโห ไม่รอดแล้วรถสปอร์ตขึ้นไม่ได้แล้วเดินขึ้นไปหน่อยไปถ่ายรูปทำวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมกันก่อน แค่ขึ้นยังเหนื่อยเลย เอารถผิดคันมาถ้าจะเป็นรถวิบากน่าจะดีเนาะ โอ้ยขึ้นยังเหนื่อยจะมีแรงดันรถไหมเนี่ย สูงจริง สูงมาก เรามาได้แค่ผาเขาคอดดิ เฮ้ยแต่สูงว่ะแค่นี้สูงอะ รถเราขึ้นไม่ได้ก็ถ่ายวิวตรงนี้ซะเลย <laughs> นี่นี่ก็สวยนะ
สวยดี
อืมสวยดิ
สูงมากเลย
เห็นไกลที่สวยมากสูงมากเห็นหมอกด้วยนะ อืมคือเราเอารถมาผิดประเภทนะบางที
ไม่ได้ครึ่งทางแล้วด้วย
อืม ไม่ใช่หรอกคือ ต้องเอา เอ็ม เอส เอ็กซ์ มาขึ้นได้แต่แต่ อาร์ สิบห้า ขึ้นไม่ได้รถมันหนัก ก็เลยถ่ายวิวให้ท่านผู้ชมได้ตรงนี้ตรงไอ้เนี่ย สวยนะเนี่ยเห็นหมอกเลย ใหญ่มากเลยหู ลูกหูตา โอเคฮะเดี๋ยวรอบหน้าค่อยเปลี่ยนรถเอามาใหม่วันนี้ถอยกลับไปตั้งตัวก่อน เออลงมาแล้วครับ เข็นลงมานะเข็นลงมาไม่ขี่ลงมานะ เมื่อกี้กิ้งไปรอบนึงเข้าป่าไปรอบนึงไม่ได้ถ่ายแล้ว <laughs> กิ้งเข้าป่าไปรอบนึง สูงมากเลย กลับใจจริงๆเลยวันนี้วันนี้เราแบบไม่พร้อมเดี๋ยววันหลังค่อยมาใหม่
พอ
อืม
ก็ง่ายแต่ลงยาก
เออ นี่ เรากลับใจดีกว่าไป เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ โอเคครับวันนี้ลงเขาไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวกลับดีกว่า
มันมีทางขึ้นไปไหมตัว
ฮะ
วัดอะ
วัดเหรอ นี่
น่าจะมีอ่ะแล้วเขาจะขนของไปยังไง
อืม
น่าไปเนาะ
ตอนนี้เราก็ลงจากเขากระโจมแล้วนะครับ
อะไรนะพี่เขาบอกว่าตรงไหนนะ
ก็เลย
เขาคอหมูเหรอ
ถ่ายวิวรอบๆทางลงมาฝากนะครับสวยดีเหมือนกันฮะ
ห้วยคอกหมู
ทางนี้ก็สวย วันนี้เราขึ้นเขากระโจมไม่สุดนะครับเพราะว่ารถมันเป็นรถสปอร์ตนะล้อมันฟรีครับทางฝุ่นเนี่ยแล้วอีกอย่างเนินมันสูงมากครับเราก็ไม่สามารถขึ้นได้นะครับ รอบหน้าต้องเอารถเล็กๆมาขึ้นนะครับ
ตรงนี้ก็สวยนะ ลงมาถ่ายรูปตรงนี้ดีกว่า
ตรงนี้แค่จุดวัดใจ
อืม
ตรงเมื่อกี้จุดกัดใจ
นี่วิวสวยเหมือนกันนะ เราไม่ได้ขึ้นไปบนสุดเขากระโจมนะ เพราะรถสปอร์ตขึ้นไม่ได้นะ แต่บางคนก็ขึ้นได้นะ แต่เราสำหรับเราคิดว่าขึ้นไม่ได้ ก็เลยไปถ่ายวิวตรงนี้สวยมาก ตรงนี้ก็สวยนะ สูงมากเลยนะ เห็นเลยนะดู
มีแต่ภูเขา
เหมือนทะเลหมอกเลย อืม
มีวัดด้วยอ่ะ
มีวัดด้วย นี่เรายังอยู่สูงอยู่เลย
ไม่ได้ขึ้นลงยาก
อืม <laughs> กิ้งเลย
หงายท้องไปหนึ่งตลบ
ก็ตอนแรกนึกว่ามันไม่สูงเว้ย พอเห็นจริงเอาบอลลงมาสูงไม่ผายเลย
ตีลังกาเลย ไม่ได้ถ่ายตอนกิ้งอ่ะ
<laughs> ตอนกิ้งไม่ได้ถ่ายแล้วตีลังกาลงมาจากเขาเลยนะคันนี้ <laughs> กิ้งทะลุทะลุหญ้าเลย <laughs> ไม่ได้ถ่ายไว้ไง
บอกแล้วหนูจะติดกล้องแล้วจะดูตอนพี่หงายท้อง <laughs> ไม่ได้ติดดูเลย